สวัสดีครับ FC สจ.เบียร์ทุกท่านนะครับ สวัสดี เช้าวันจันทร์เย็นวันจันทร์นะครับผม วันนี้พามาชมครับ ยันมา EF 393T ครับ ยันมาเจ้าพลังของเรานะครับ กับงาน ไถนา น้ำนะครับผม ช่วงเย็นๆนะครับ กับการไถนาน้ำนะครับ วันนี้ เป็นงานสบายๆนะครับ เนื่องจากฝนเพิ่งตกนะครับ ฝนเพิ่งตกเสร็จนะครับ พอดีมีน้ำนะครับ เข้าสู่ฤดูกาล ทำไร่ทำนานะครับ นี้พามาชม ยันมา39นะครับ มาดู วิธีการไถนะครับ ของแต่ละบุคคลที่แตกต่างกันนะครับ ไถนานะครับผม นาน้ำนะครับ ถ้า ท่านใดที่ ยังไม่คล่องในการ ไถนาน้ำนะครับ ก็มารับชมได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ มากับผาน5นะครับผม ช่วงเย็นๆครับผมพี่น้อง พี่น้องมาชมการไถนานะครับ ถ้าคนไหนไถไม่เป็นนี้อาจจะจมได้นะครับพี่น้อง ดูนะครับรอบๆก็เริ่ม จะทำไร่ทำนากันแล้วนะครับ อาจจะย้อนแสงเล็กน้อยนะครับ ตกกล้าดำนานะครับ ก็เริ่มเข้าสู่ฤดูการทำนานะครับ อย่างเต็มตัวนะครับ น้ำเพิ่งมานะครับ น้ำมานะครับ ช่วงนี้ฝนตก อย่างต่อเนื่องนะครับ จากการขาดหายไปนานนะครับ ฤดูฝนใกล้จะเข้าสู่เต็มตัวเต็มต้นแล้วนะครับ นะครับ มาดูกันเลยครับ วิธีการไถของแต่ละคนที่แตกต่างกันนะครับ ไถกบหญ้านะครับ ไถเสร็จแล้วก็จะเป็นการปั่นนะครับ กบหญ้า ไถสนุกนะครับพี่น้อง น้ำแบบนี้ ไถสนุก แต่เปลืองพละกำลังของรถนะครับ ไม่เหมือนไถนาแห้งนะครับจะรวดเร็วกว่านะครับ ไถนาแห้งนี้จะรวดเร็ว ครับ แต่ส่วนบางคนนะครับบางคนเขาก็ไม่ไถนะครับไถกบหญ้าแบบ ปั่นเลยนะครับก็มีนะครับหลายคนนะครับ ที่เขานิยมทำกันนะครับ ดูก้าครับ ก็ได้ตกก้าไปนะครับ ภาพบรรยากาศนะครับช่วง ยามเย็นนะครับอยู่กลางทุ่งนะครับ หลัง ฟ้าฝนนะครับ พระอาทิตย์ลับขอบฟ้านะครับ ฝนเพิ่งตกนะครับ ดูนะครับพี่น้องเห็นสายลุงไหมครับ สายลุงลุงกินน้ำนะครับช่วงเย็นๆ มาดูการเก็บงานนะครับ ของเจ้ายันม่า39นะครับ รุ่นคุณปู่นะครับยันม่ารุ่นนี้นะครับ ดูการเก็บงาน นะครับสำหรับวันนี้สจ.เบียร์ขอเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สจ.เบียร์ทำคลิปอื่นอีกนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ